ร้านค้าโมโคสเวเกอร์แกงนะครับซึ่งกิจกรรมนี้นะครับก็มาได้สักพักแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับในหน้ากิจกรรมนะครับก็มีให้เลือกนะครับว่าของรางวัลใหญ่เนี่ยคุณจะเลือกชิ้นไหนนะครับผมแล้วก็รางวัลพิเศษเนี่ยคุณจะเลือกชิ้นไหนนะครับผมถ้าหากว่าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยเลือกแล้วนะครับคุณผู้ชมก็กดตกลงไปเลยฮะในกิจกรรมเนี่ยก็จะมีให้สุ่มนะครับ6ครั้งนะครับซึ่งครั้งแรกเนี่ยก็เริ่มต้นที่9เพชรนะครับผมและของที่สวยที่สุดและก็ชุดที่สวยที่สุดเนี่ยก็คือชุดนี้นะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะฮะใครที่ยังไม่มีเนี่ยก็สามารถรีบมาซื้อได้เลยนะครับเพราะว่าชุดตัวนี้อาจจะไม่ได้มาบ่อยๆนะครับคุณผู้ชมฮะก็กิจกรรมนี้หมดเขตวันที่ 25 สิงหาคมนี้เท่านั้นนะครับผมพลาดแล้วก็คือพลาดเลยนะครับอาจจะได้รออีกทีก็ 2-3 เดือนหน้านะฮะ เอาละฮะคุณผู้ชมครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณโน้ต osaga นะฮะคือช่วงที่ผมหายไปเนี่ยผมไปเล่นเซิร์ฟสิงคโปร์มานะครับก็คือไปดัน rank 44นะคุณผู้ชมคือตอนแรกเนี่ยเหลืออีก5ดาวครับผมก็จะแกนนะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมพักไปเล่นเซิร์ฟไทยนะครับผมก็เลยตามแกนไม่ทันแล้วนะครับกลับมาดูอีกทีก็58ดาวแล้วนะฮะผมเลยตัดสินใจกลับมาเล่นเซิร์ฟไทยอย่างถาวรนะครับผมตอนที่ผมเล่นอยู่เซิร์ฟสิงคโปร์เนี่ยบอกเลยว่าเน็ต ping มากครับอันนี้ก็อีกหนึ่งสาเหตุครับที่ผมคิดว่าย้ายกลับมาเซิร์ฟไทยนะคุณผู้ชมคือในช่วงเวลาที่ผมกลับมาเล่นเซิร์ฟไทยนะครับผมก็มีเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมเนี่ยมาดูนะครับว่า 4v4 ซีซั่น8เนี่ยผมเจออะไรมาบ้างนะครับบอกเลยว่าเดือดมากครับคุณผู้ชมและผมก็ขออยากแนะนำคุณผู้ชมทุกคนนะครับว่าใครที่ดัน rank 4v4 โซโล่นะครับก็ระวังคนที่ปากดีปากแซบด้วยนะครับเพราะว่าในช่วงที่ผมกลับมาเนี่ยผมโซโล่ตลอดนะครับผมก็เจอคนปากแซบค่อนข้างจะเยอะนะรอบนี้ซึ่งตอนนี้นะครับ rank Grandmaster อยู่ที่ 68 ดาวนะฮะในอนาคตเนี่ยอาจจะเยอะกว่านี้นะครับผมตอนนี้ผมก็เพิ่งมาไล่เก็บดาวนะครับผู้ชมฉากว่าผมแนะนำคุณผู้ชมได้ครับผมแนะนำให้ไปดูโอกับทีมนะครับถ้าไปโซโล่เนี่ยโดนแน่นอนนะซีซั่นนี้บอกเลยว่าซีซั่น8เนี่ยค่อนข้างจะเจอบ่อยนะครับผมเอาละหลังจากที่ผมกลับมาเซิร์ฟไทยนะครับผมเจอเหตุการณ์แบบไหนบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันครับ
โอ้ยพี่กู นั่นกูว่าแล้ว
First blood.
สวยแล้ว อืม อืม ดีนะไอเวน มันรู้แล้วเหรอว่ากูว่า
Double kill.
โอ้ ไอ้พัดมึงไปไหนวะ ไอ้พัด มันไปไหนของมันวะ กูเจอแล้วหนึ่งตัวพี่ข้างล่างมันจะอ้อมมาแล้ว สองสามตัวไอ้เหี้ย พี่ยิงมันดิ
First blood.
สวยพี่ มาดิ เอาดิมึงกับกูใครแน่กว่าไอ้เหี้ยโดนกูยิงตูดไปดิ ตามกูมาดิพี่เฮ้ยมันอยู่นี่พี่ ดาวเร็วดาวเร็วดาวเร็วมาดิมาดิ
First blood.
ชุบกูชุบกู เบอร์หนึ่งกูจะเจ๊งแบนมึงไอ้เวน ตาย โง่เบอร์หนึ่งคนโง่ ไม่ได้ตึงหรอก ทำได้แค่เก็บสาม
Double kill.
ทำได้แค่เก็บสองพวกนั้นเถอะ ไกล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  ไกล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 
พี่มันทำไมเรา แรงรถเขียวไม่เราต้องไม่เพิ่มขีดหรอมันแปลกๆนะ สึกสังหรณ์
ชนะเกมก็ยังดีเหี้ยตกแรงแดงไม่สัตว์เกมก็หนึ่งเหี้ยแรงแดง2 ดาว ตอนนี้อยู่ได้3 ดาวเหี้ยซีซั่นที่แล้วเหี้ยแรงแดง4 ดาวสัตว์รีท็อป1ไปยินหนี
เข้าไปดิ
ออกอู้เราไม่มีใครมาครบเลยยังไงตายคุยเลยสัตว์
First blood.
เห็นแล้วเห็นแล้วอย่าเจาะกูอย่าเจาะกู ยังไม่โดนเจาะแน่เลยเพื่อนมึงสู้ไหวเพื่อนนะอย่าเพื่อนกูขอคนนี้เพื่อน
Double kill.
อย่ายิงนะเพื่อน
ไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องเกี่ยวที่คิวหรอกขอให้ชนะพอแล้ว
ที่เปิดห้อยกันเนี่ยคนโน่ชิบหายเนี่ยโอ้โหมึงไม่กลัวกันเลยอ่ะ
เอาแล้วไม่โอ้
Double kill.
เชี่ยคนโน่ ไอ้เชี่ย
เอาวง
พอกูไม่มีคนโน่นะ
ดักหน้า ดักหน้าดักหน้าเชื่อไปดักหน้า
ไปดักเราเลยเพื่อนวิ่งไปเลย วิ่งไปเลย
Triple kill.
วิ่งไปเลยก็มันพันยาช้าไง
จะเกิดมันยิงหัวได้ตายอ่ะ ขอยา
มันอยู่ทางเพื่อนมันอยู่ทางเพื่อน ลูกซองกูเกือบแล้ว
Double kill.
เอ้ยแรงจะขึ้นแรงว่ะ รู้สึกดีใจ
ไม่ขออะไรเยอะฮะขอให้กูกลับไปเป็นแรงแดงเหมือนเดิม ล็อก5 เกมไรสัตว์เอ๊ะ
มึงเข้าไปชาร์จเลยกูไม่สึกกูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้ว เข้าไปชาร์จแล้วกัน เพื่อนไม่ไหว
ระวังระวังได้ปืนยิงไกลแล้วแม่งบักกระป๋อง กูอยากจะเจอชอบจอ ที่อยากเห็นแบบตัวเป็นไม่อยากเห็นในจอโทรศัพท์กู
Double kill. Double kill.
หมกเลยตายหมกเลยยังไงโมก็แพ้คือเก่า ยิงอะไรวะไม่รู้เลย มาโคโน่ก่อน
Double kill.
โคตรตึงแล้วหน้าโดนเจ็บ รีบเปลี่ยนหัวตาดิ แพ้แล้วแม่งเอ้ยนำผมมา3-0แม่งผมนำ3-4-3
First blood.
ได้กันช่วยหน่อยดีครับ
Ace.
ไก่แม่งให้กูดึงแล้วกูก็ตายแม่งไอ้เหี้ย ร้อยกูดึงแล้วก็ตายไอ้ไก่ ระวังระวังมีตัวจะขึ้นหลัง
Triple kill.
เพื่อนโคตรตึงเลยเพื่อน โคตรตึงเลยว่ะชัดจะตำรวจว่ะ ขอโทษขอโทษนะเพื่อนหูแมวขอโทษนะ ขอโทษนะเพื่อนหูแมว ขอโทษนะเพื่อน ป้าเพื่อนเราไม่ได้นี่
โอ้โหระเบิดไอ้สัส
ตัวเดียว เพื่อนทีนี้ ดึงได้เพื่อนโอ้
First blood.
เพื่อนแล้วไม่ดึงวะ
อืม สุดยอดสุดยอดกดไลค์ให้เลยกดไลค์ให้เลย
ทีมดีมีคุณภาพ เติมเก่ง
นี่งัดหัวด้วย
แป๊บนึง
ระเบิดมา
โคโน่โคโน่
นี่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  ไฮไลท์เลยไฮไลท์เลย
กดไลค์กดไลค์
โอเคเอาคิวก่อนนี่ เออเออเออหลังมา
Double kill.
นี่นี่นี่
ดูไว้ดูไว้
นายไม่ของจริงว่ะไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มนายมันนายไม่ของจริง โอ้เข้าหัวไหมนะ ตรงกำแพงอ่ะ
ปิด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 
เออ อือ
เพื่อนมันจะปัง
หือ โอเคอีกตัวหนึงอีกตัวนึงหลัง
ดึงดึงก่อนดึงก่อนนี่เพื่อน
เอ้ยเอ้ย หลังเพื่อน นี่ ตัวตึง อือหือ
Double kill.
จบเพ่เลย
เชี่ย
จบเพ่เลย
ความอย่างที่กูนึกว่าจะ เท่
โอเคถือว่าได้อยู่ ดาวตกเรือเลย
แล้วผู้ชมก่อนที่จะไปนะครับ ก็มีกิจกรรมตัวนี้นะครับผมซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยอาจจะสุ่มไปแล้วนะครับ แต่ว่าผมยังไม่สุ่มนะฮะก็คือกิจกรรมตัวนี้ครับ Diamond Royale ใหม่นะครับผมซึ่งผมไม่รู้ว่าผู้ชมเนี่ยสุ่มไปกี่ครั้งนะครับผมแต่ว่าครั้งนี้ผมมาสุ่มให้ดูนะครับว่าผมจะสุ่มไปกี่ครั้งครับถึงจะได้นะครับนี่ฮะดูแต้มครับมีแค่1ดวงนะผู้ชมมาลองสุ่มดูว่าครั้งนี้มันออกง่ายหรือเปล่านะฮะ โอเคไป แค่ ผมได้แล้วหรือ แต่ว่าผมไม่ได้ตื่นเต้นนะผู้ชมเพราะว่าอันนี้ผมใช้บัตรฟรีเนาะถ้าเป็นใช้ตังค์นี่น่าจะตื่นเต้นอยู่นะผู้ชม โอเคผมไม่รู้ว่าผู้ชมทางบ้านเนี่ยตัวนี้ได้ยากหรือว่าได้ง่ายนะครับผมแต่นี่ผมใช้บัตรฟรีนะฮะผมก็ใช้ดวงประมาณ1ดวงนะครับผมได้เลยอันนี้ฟุกนะครับโอเคครับผู้ชมใครที่ไม่เคยเจอประสบการณ์เหตุการณ์ที่ผมเอาให้ชมก่อนนี้นะครับก็สามารถชมได้เลยนะครับผมถ้าใครที่เคยเจอเหตุการณ์แบบไหนอีกในการแตกต่างจากผมอีกก็สามารถคอมเมนต์ที่ด้านล่างใต้คลิปนะครับพูดง่ายๆคือแลกประสบการณ์อะไรอย่างนี้นะฮะหากว่าผมเจอในอนาคตอีกเจอเหตุการณ์แบบนี้อีกผมก็จะเอามาเป็น EP ที่2อีกครั้งนะครับโอเคหวังว่าจะไม่เป็นดราม่าในอนาคตนะครับหากว่าคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กลับสวัสดีทุกคนนะครับ